น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับเฮาช่องปูเป้เพชรมณีใสเนาะ มื้อนี้นี่ก็เป็นคลิปแรกของเฮา เฮาก็สิพามาเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้อง มาเบิ่งไอ้ของสิเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะ ก็มีไก่โอ่งไก่พี่น้อง โอ่งไก่แล้วก็ตีนไก่ แล้วก็เลือดไก่เฮาสิมาเฮ็ดน้ำกับน้ำไก่เนาะมื้อนี้ มีบักพริกแห้ง แล้วก็กะทิพี่น้อง แล้วก็ข่าหัวจิงไคใบมะกรูด ผักหยังนี่ แล้วก็ผักสะระแหน่พี่น้อง แล้วก็ปีหัวปี ผัก กะหล่ำผักซูบ้านเฮา แล้วก็ บักถั่ว นับแรกเฮาก็ต้มน้ำไว้นะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อคันสิกินกับปุ้นก็อย่าลืมกับปุ้นเด้อ ต้มน้ำไว้ให้มันเดือดๆน้ำเข้ามาพี่ ต้มน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่ ข่าหัวจิงไคแล้วก็ใบมะกรูดลงไปก่อน แล้วก็เอาไก่เอาไก่ลงไป ตีนพร้อมพี่น้อง ตบไปเลย เฮาก็ต้มแต่ตีนกับอันนี้ โอ่งมันไว้ก่อนก็ได้ หมอนบ่ใหญ่พี่น้อง เลือดไว้ใส่น้ำล้างก็ได้มันสุกง่ายพริกลงไปนะพี่น้อง ใส่พริกแล้วก็ปิดไว้ให้มันพริกลงไปแล้วเราก็ปิดไว้แล้วพี่น้อง ปิดไว้เราก็มาเบิ่งผักพี่น้อง ซอยผักให้เบิ่งบ่มีหยังเฮ็ดให้เบิ่ง เฮาสิมา อันเฮ็ดหัวปีให้เบิ่งเนาะ หัวปีนี่ก็ใส่น้ำนี่ก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือไว้พี่น้อง มันจังปีจังบ่ดำ ซอยประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็แช่ไว้ พี่ก็ แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮากะ แช่ไว้บ่ให้มันดำ แช่น้ำเกลือไว้บ่ให้มันดำ แช่ทิ้งไว้ได้นี่แหละพี่น้อง แล้วเราก็มาเบิ่งไอ้ ผักอันนี้เฮาสิซอยแนวใด แล้วแต่ผู้มัก สิซอยตอนใหญ่ก็ได้ตอนน้อยก็ได้ ซอยแบบนี้นะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตอนเฮาซอยผักแล้วเนาะ ปิดไป นี่เราจะมาพามาเบิ่งผักเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มา <laughs> ไอ้ผักบักทั่ว หั่นจังซี่เด้อพี่น้อง บางคนก็เฮ็ดเป็นแล้วล่ะ แล้วก็เอามาผสมกันพี่น้อง เอามาซาวใส่กันบัดนี้ เอาปีมาใส่กัน เอาผักสะระแหน่มาใส่ซาวใส่กันบัดนี้ ผักสะระแหน่ใส่พี่น้อง ซาวบัดนี้ ซาวกับผสม ผสมกัน แล้วนะพี่น้องผักกระปุ่น เทศผักเรียบร้อยแล้วก็ทาไก่สุกพี่น้อง พี่น้องเนาะ ทาไก่สุกแล้วเราก็คอยมาตำตำหมักพริกแล้วก็เฮ็ดน้ำหนา เฮ็ดแดงๆเผ็ดๆพี่น้อง ทาไอ้ไก่สุกก่อน เดี๋ยวจะมาบอกกันใหม่ สุกแล้วพี่น้อง เอาก็มาเสิร์ฟเอาไอ้อันนี้มัน เอามาพริก ออกไปตำ แล้วก็ตีนไก่ออกไปตำนะพี่น้อง ตีเลย เอาพริกออกมาไว้นะพี่น้องกับโอ่งไก่ เฮาก็มาปรุงพี่น้อง ปรุงเฮาสิบ่บอกเด้อแล้วแต่ผู้ใดสิปรุง แต่ว่า เฮาสิบอกแต่ไอ้แนวใส่ของมัน แต่แต่ผู้มักสิใส่หลายใส่น้อยก็ได้ ปลาแดกพี่น้อง จะแซ่บแท้ปลาแดกเลย
ปิดปะ
นัวพี่น้อง นัวผงชูรสนั่นแหละ นัวก็ได้
ตาลายแซ่บหลาย
ใส่ผงรสไปเลย แป้งนัวแล้วก็เกลือพี่น้อง แป้งนัวแล้วก็เกลือ เกลือแล้วก็ใส่เลือดไก่ต้มไว้ ให้มันสุก ปิดฝา มาเบิ่ง มาเห็ดน้ำหนาบัดนี้พี่น้องมาตำบักพริกมาเห็ดน้ำหนามัน
ซัก
สิตำบักพริกละค่อยตำอันนี้น้ำลังก็ได้หรือว่าสิตำร่วมกันก็ได้เด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาสิ ตำร่วมกัน มันจะเกี่ยวเทีเดียวแซวเลยไม่เห็นหลายเถื่อ เพราะว่าเฮาขี้คร้าน อันนี้ก็ฉีก ไก่ก็ฉีกก่อน ฉีกไก่ออกเป็นชิ้นชิ้น ปีก่อน เอาไก่ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็ตำ มาเบิ่งตอนมาแหลกเนาะ แก้น้ำหนากันพี่น้องมาดิ ใส่น้ำมันนิดนึง มาน้อยแล้วอันนี้ แล้วก็ใส่กระเทียม น้ำออกก็สุดท้าย เจียวกระเทียมมันหอมๆ แล้วก็ใส่ไอ้บักพริกที่กับอันไก่ที่เฮาตำไว้เมื่อกี้นี่ ใส่ลงไปเจียวเลยพี่น้อง แล้วก็สิจามแล้วบัดนี้ ใส่กะทิด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน
เนี่ย ต้องหาโทรศัพท์ผม เรา
แล้วเราพี่น้องวันนี้
เออได้
เอาไปใส่หม้อใหญ่เลยเลยมันนี้
ปิดเลยบ่
นี่เลยมาเบียดต่อ
กะทิที่เหลือก็ใส่หม้อใหญ่
อะไรต่อ
ใส่น้ำนาลงไปเลยพี่น้อง
อะไรต่อ
น้ำนาข้าวปุ้น
ทำทันได้ท้าย
จะกินไหม
แล้ว
ตัด พี่น้องหน้ากระปุ้นเฮา เขาสิมาตักให้มือกล่องมานี่ ช่องจับ แล้วก็ใส่น้ำกระปุ้น เนี่ย บ่แซ่บก็แล้วแต่ แล้วเราพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกด ซับสไครบ์ ให้แน่ อย่าลืมกดติดตามสองเฮาบ่ไปตะเบิ่งก็เบิ่งไปหั่นล่ะ